โจ้ห้าหลา สุดข้องใจ ตั้งคำถาม จู๊ดเบลล์คือใคร หลังฮัดสันเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการฟุตบอลไทย เมื่อโจ้ห้าหลา สรายุทธชัยคำดี อดีตกองหน้าทีมชาติไทย ออกมาโพสต์ข้อความตั้งคำถามบนโซเชียล หลังเห็นรายชื่อ จู๊ดสุนซับเบล ถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของแอนโทนีฮัดสัน โดยโจ้ห้าหลาได้โพสต์ข้อความว่า จู๊ดเบลล์คือใคร เรียกมาติดทีมชาติไทยได้ยังไง ลงสนามยังไม่เคยเห็น คอมเมนต์มาได้ ข้อความดังกล่าวกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ทันที โดยหลายคนร่วมแสดงความคิดเห็น ทั้งเห็นด้วย และตั้งข้อสงสัยต่อกระบวนการคัดเลือกนักเตะของทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน ทำความรู้จักจู๊ดสุนซับเบล จู๊ดสุนซับเบล ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษ เริ่มต้นเส้นทางอาชีพในอะคาเดมี่ของเชลซี ตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ก่อนพัฒนาฝีเท้าขึ้นถึงทีมชุดใหญ่ ต่อมาเขาย้ายไปอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด และมีผลงานโดดเด่น ยิงคนเดียว สี่ ประตู ใส่ทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พร้อมพาเยาวชนสเปอร์สคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยู ยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นจูดย้ายไปค้าแข่งกับกอร์โดบาและกริมสบี้ทาวน์ในประเทศอังกฤษ และยังเคยติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนหลายรุ่น พร้อมลุยฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติไทย มาดามแป้ง นวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย ยืนยันว่าจูดสุนซับเบล ตอบรับเข้าร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมลงแข่งขันในโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้ ขณะเดียวกัน แหล่งข่าวจากสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยเปิดเผยว่า การเรียกตัวครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนสร้างทีมชาติไทยยุคใหม่ โดยแอนโทนีฮัดสันต้องการเสริมแนวรุกที่มีความเร็ว แข็งแกร่ง และมีประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรป เพื่อเพิ่มมิติให้กับเกมรุกของทีมชาติไทย